ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับนี่ elephant ช้าง Blue elephant ช้างสีเหลืองนี่ Blue elephant อืม อ่า Dog สุนัข Yellow dog สุนัขสีเหลือง อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ไดโนเสาร์ฝากช่องไว้ด้วย
อืม Fish
ช่องเราเริ่มนะครับ
ไว้ตายลงหัวพ่อหมดเลย
Fish Buffalo โอเค Horse ม้านะครับม้า
ไม่เอาอะไรกัน กางเกงอะไรของเขา
Cow วัว Orange cow วัวสีส้ม อืม โอเคแล้วนี่ก็ dinosaur
ได้ได้ถ่ายได้ตลอดลูก
นี่
เนี่ยเอามาเล่นกันเลยอ่ะสองคนก็ได้อ่ะเล่น
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ถ้าจะเล่นเอาขาผูก
Lion.
ได้ได้เล่นเลยลูกอ่ะ